ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ถึงจะได้ของนะพี่ คิวอยู่ประมาณ หนึ่ง เดือนถึงจะได้ของอ้าวผมพาดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน อัปเดตอัปเดตกันหน่อยว่าพารามีเท่าไหร่บ้าง นี่ครับสำหรับตัวเริ่มต้นจะเป็นตัวสีขาว สอง คัน พร้อมหางโรตารี่ครับ สอง ตัวนี้พร้อมหางโรตารี่ครับเครื่องยนต์ สิบ แรงเบนซินยันมาอัพทูครับ มีหางโรตารี่พรวนดินเรียบร้อยพาราอยู่ที่ ห้าหมื่นถ้วนๆเบาๆเลย แล้วก็ถัดมาครับ อันนี้เป็นจริงๆมันเป็นโครงเดียวกันแต่ตัวนี้เป็นล้อแท็กอ่าลุยนาลุยหล่มวิ่งใส่เลยพี่ เอ ซี สิบ ครับ สิบ แรงใช้พวงมาลัยนะครับ แล้วก็มีโรตารี่เหมือนเดิมทำให้พร้อมใช้งานในพารา เก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ซูซูเอะครับ อันนี้มีหางโรตารี่ด้วย แล้วก็มีหน้าดัน หน้าดัน หน้าดันใหม่นะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สี่ล้อทุกคันนะพี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อทุกคัน คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น รวมหน้าดันเรียบร้อยแล้ว เค อี สาม ไปแล้วนะครับ แล้วมีตัวนู้นคูโบต้า บี หนึ่ง ขีดห้า บี หนึ่ง ขีดหนึ่งห้า พร้อมโรตารี่ตัวนั้นประมาณแสนสองนะครับ ตัวนี้ก็ไปแล้วมิซู มีตัวนี้ เค อี สี่ ครับ รวมบริการตรวจเช็คทำให้พร้อมใช้งานสีใหม่ยางหน้าใหม่ครับ ไฟหน้าทำให้ให้มันดูไม่อย่างเงี้ยพี่ไม่โบไม่โบแน่นอนพร้อมโรตารี่ครับในพารา เก้าหมื่น เท่านั้น คันนี้ สิบหก แรงครับ หนึ่งแสนสองหมื่น พร้อมหางโรตารี่และขับ สี่ ครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น เหมือนกันขับ สี่ สิบเจ็ด แรงครับ ถัดมาครับ โอ้โห อันนี้เบาฮิโนโมโต้ ยี่สิบสาม แรงครับ อี สองสามศูนย์สี่ ครับ อี สองสาม ตัวรวมโรตารี่เหมือนเดิมขับ สี่ เหมือนเดิมทำให้พร้อมใช้งานยางเดิมถ้าไม่สวยสวยไหมดูก่อน อันนี้พอได้ ถ้าไม่สวยผมเปลี่ยนยางใหม่ให้ในพาราที่ผมแจ้ง ตัวนี้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ครับ ตัวนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน ครับสำหรับ บี สี่สิบ ครับขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนเดิม พี่ใหญ่ เค แอล สามสิบสาม ครับ เค แอล สามสิบสาม สามสิบสาม แรงเทียบรถไทยนี่ประมาณเกือบเกือบห้าสิบ แรงมีแน่นอนนะครับอ่ามีเกือบห้าสิบ แรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้พารา สามแสน เท่านั้น เอฟ หก ครับ สิบหก แรงครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อยางหน้านี่อย่างนี้เปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนทำให้พร้อมใช้งานเรื่องสีถ้าอยากได้ใหม่มาบอกกันตัวนี้พาราอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ตัวนี้พาราอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อันนี้ หนึ่งสองเก้า อันนี้ สองหนึ่งเก้า พร้อมหน้าดัน ยี่สิบ แรง เอฟ สองร้อย ครับยางหน้าใหม่ ฮิโนโมโต้ครับคันสุดท้าย หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ครับสำหรับ สิบแปด แรงขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับนี่ท่านใดสนใจบอกได้ที่ไหนครับ อันนี้อยู่ที่ไทยครับ แต่รถทุกคันนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมดครับถัดมามีตัวนี้อีกตัวหนึ่งไม่ค่อยได้ present ตัวนี้เป็นซิลฮันเตอร์ ยี่สิบสี่ ครับ ล้อหลังแท็กครับ ล้อหน้ายางครับ รวมบริการตรวจเช็คทำให้พร้อมใช้งานตัวนี้พาราอยู่ที่สองหนึ่ง